สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยฮานอยนะครับเป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ หก นะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นแนวทางฮานอยมัดรวมนะครับเพราะว่ามีพี่ๆ เอฟ ซี ขอมาเนาะนะครับก็ จัดตามคำขอนะครับเนาะตามใจพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมอย่างที่ผมบอกเนาะนะครับชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆบางท่านอาจจะชอบแนวทางในโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางแต่บางท่านก็อาจจะชอบสายรูดนะครับก็คือเม็ดเดียวเนาะสูตรเม็ดเดียวนะครับผมก็ แนวทางทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆตัวเลขทำมาจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับผมผมก็จะพยายามนะครับปรับปรุงแก้ไขนะครับให้สูตรมันเดินดีนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับนะครับแนวทางเมื่อวานนี้เรามาสรุปกันนะครับผมเนาะเมื่อวานนี้น่าจะมาแค่ในรอบสุดท้ายนะครับในตัวเน้น ไม่มานะครับเมื่อวานที่ผมเน้นรอบปกติกับพิเศษเนาะนะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับแปดสองห้ากับเจ็ดเก้านะครับผมอันนี้ของเราให้แปดกับหกไปนะครับหลุด รอบพิเศษนะครับเจ็ดศูนย์แปดกับเก้าเจ็ดนะครับโอ้รอบพิเศษรอบพิเศษมานะครับพี่รอบพิเศษมาวิ่งแปดนะครับ ถ้าใครวิ่งแปดนี่มานะครับหรือว่าเอาแปดไปวิ่งลูดนะครับในตัวรองเนาะรอบพิเศษ รอบปกติหนึ่งเก้าหนึ่งกับหนึ่งศูนย์อันนี้ไม่มีนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับ ห้าศูนย์หกกับแปดแปดนะครับของเรานะครับในตัววิ่งมานะครับแปดแปดนะครับผมแล้วก็ตัวรูดนะครับก็มานะครับศูนย์หก ถ้าใครเอาแปดไปวิ่งรูดประกบคู่นะครับก็เข้าไปที่แปดแปดนะครับพี่ที่ผมพูดไว้ในคลิปเนาะถ้าเกิดใครไม่ชอบหกก็เอาแปดไปประกบคู่เนาะแปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปดประมาณนี้นะครับ เลขตารางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่ามานะครับแต่ว่าขาดแค่เลขศูนย์นะครับพี่ หนึ่งมานะครับ แปดมาหกมานะครับเมื่อวานนี้ ไม่มาสามกับห้าเนาะเพราะสาม ห้าก็ไปอยู่หลักร้อยนะครับ ก็ถือว่ามาอยู่เนาะนะครับไม่มาแต่สาม สามไม่มาเมื่อวานนี้ขาด ผมว่าขาดแค่เลขศูนย์ถ้าเลขศูนย์มาเนี่ยอาจจะเข้าไปที่ศูนย์แปด ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่สมาชิกด้วยนะครับผมเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านนะครับสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่พี่พี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับท่านใดที่สนใจนะครับก็ ลองเข้าไปที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเนาะสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็สำหรับนะครับ วันนี้จะเป็นฮานอยมัดรวมสี่นอยนะครับพี่ๆนอยพิเศษนอยรอบ ไอ้นอยเฉพาะกิจนอยรอบพิเศษนอยรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับแต่ว่าหลักๆผมจะเน้นให้นะครับจะเน้นให้ในรอบพิเศษแล้วก็ปกตินะครับ วันนี้เลขเด่นตารางที่ผมจะให้ไปนะครับผมก็จะมี ห้านะครับ มีเก้า มีแปด มีหก มีศูนย์ มีสี่นะครับผม ส่วนในตัววิ่งรูดนะครับวันนี้ วิ่งวันนี้ผมให้ไปที่เลขห้านะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่ เลขเก้านะครับ เน้นนะครับในรอบปกติ ลองพิเศษนะครับวันนี้ เนาะ เน้นรอบปกติ ลองพิเศษนะครับ จับคู่ประกบนะครับเด่นห้านะครับ เด่นห้าก็จะมี ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปดนะครับผมก็แปดคู่นะครับ ส่วนในตัวเน้น นะครับ ในตัวเน้นเนาะในตัวเน้นผมให้ไปที่ เก้าศูนย์นะครับ เก้าหก ห้าแปด แล้วก็ห้าสี่นะครับผม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ
皆さんおはようございます。お元気でお過ごしでしょうか。
สามตัวผมให้ไปที่
今朝も良い一日をスタートに
เก้า ห้า
のんびりと体操を行いましょう。
สี่ นะครับผม
まずはラジオ体操の歌からです。
ห้าเก้าหก นะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางเนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้มีโชคกันทุกคนนะครับ ก็ก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ